สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันกับเจ้า SUZUKI VanVan ครับ รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด เป็นรถใช้มือเดียวครับ เลขไมล์ หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรแท้ครับ จะมาอาจจะสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหม มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะฮะ นะครับหน้าจอเรือนไมล์สวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันครับ ไฟติดครบทุกดวงแน่นอนวันนี้กุญแจให้มาครบสองดอกนะฮะ หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอยสวิตแผงคอบนเดิมสวยครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีรอยตุ๊กตาแฮนด์เดิม นะฮะ แฮนด์เดิมครับคันนี้ได้บาร์แต่งจาก Motowolf นะฮะ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆ ดูนะครับ ไม่มีรอยราง ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิมครับ มือคลัตช์ มือเบรกนะฮะ เป็นของเดิมครับ ไม่คดไม่งอ คันนี้มีการ์ดแฮนด์มาให้ด้วยครับ กระปุกมันเบรกสวยใสครับ ไม่มีรั่วซึมสีไม่หลุดล่อน ประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆ ดูนะครับ ไม่มีเลือนราง ชุดสีถังเดิมครับสติ๊กเกอร์ warning คันนี้อยู่ครบนะฮะ ฝาถังสวย ไม่มีคราบสนิมนะฮะ ตัวถังต้องบอกว่าไม่มีบุบลักยิ้มนะครับ เบาะนั่งยังคงเป็นหนังเดิมนะฮะ ไม่มีขาด ไม่มีรูครับแร็กด้านท้ายเดิมสวยนะฮะ นี่มีถาดด้านหลังสำหรับใส่กล่อง หรือว่าปี๊บด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ด้านหน้าครับ มาเพราะว่าชิวหน้าแต่งนะครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ ไม่มีถ้าบอกว่าแทบไม่มีรอยหินเลย แกนโช้คสวยครับ มาเช็คให้หมดแล้วเรียบร้อยครับ ไม่มีตามมดรั่วซึมแน่นอน บังโคลนหน้าเดิมสีเดิมครับ ไม่มีแตกร้าว ยางด้านหน้าครับ สภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ฮะ จากดันลอปนะฮะ รุ่น เอ็กซ์ หนึ่งแปดศูนย์ นะฮะ ขอบล้อด้านหน้าครับ เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้ง ที่ลวดสวยครับ แทบไม่มีคราบสนิมแน่นอน แล้วดูจานเบรกด้านหน้านะฮะ เป็นแค่รอยจริงๆครับ กระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหิน รอยล้มสไลด์ คาลิปเปอร์เดิมสวยนะฮะ มาครับ ตัวเฟรมเดิมครับ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะ อ่า มาดูครับ ฝาวาล์วสวย คลิปเครื่องสวยครับ ไม่มีรั่วซึม ตัวท่อนะฮะ คอท่อด้านหน้า ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้าง แข้งเครื่องเดิม สีเดิมครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ พักเท้าเดิม ยางเต็มๆนะฮะ ขาเบรกหลังเดิมครับ ไม่คดไม่งอ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ นี่สตาร์ทติดง่ายครับคันนี้เป็นท่อเดิมนะฮะ รอบเดินเบานิ่งๆอัตราเร่ง นี่ครับนี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับอัตราเร่งดีนะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับนี่ฮะไม่มีสะดุดแน่นอน โอ้โห มาครับสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานใดๆทั้งสิ้นครับ ล้อหลังครับเป็นระบบเบรกแบบดรัมเบรกนะฮะนี่ซี่ลวดสวยครับแทบไม่มีคราบสนิมเลยนะครับขอบล้อด้านนอกนะครับต้องบอกว่าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเต็มๆแบบนี้ฮะ ท้ายเดิมสวยนะครับไฟท้ายเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน มาครับฝั่งซ้าย นี่ฮะโซ่เตอร์เดิมๆติดรถจากศูนย์เลยครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะ พักเท้าฝั่งซ้ายยางเต็มๆฮะคันเกียร์ไม่คดไม่งอแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะนะฮะฝาวาล์วสวยคีบเครื่องสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแน่นอนนะฮะ นี่ครับแผงออยด้านข้างเดิมสวยนะครับมีกาดออยมาให้ด้วยหน้าเครื่องฝั่งซ้ายดูครับแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้าย ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยนะฮะเอาละครับคันนี้เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรถเล็กทุกรุ่นครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ